ไปติดตามตามสถานการณ์น้ำครับสถานการณ์น้ำตอนนี้
ขณะนี้นะครับอยู่ในช่วงวิกฤตทีเดียวครับ
จากกระแสน้ำไหลเชี่ยว
แล้วก็มาจากทางวัดบางขวัญเข้ามา
ท่วมบากเข้ามาในเมืองนะครับ
นายกรัฐมนตรีก็ขอให้ทุกภาคส่วนร่วมกันเสนอความคิดในการบริหารจัดการน้ำ
ก็จะเป็นการตั้งคณะกรรมการซึ่งมีทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน เข้ามาร่วมมือกันทุกฝ่าย
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการฟื้นฟูที่อยู่อาศัยให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมในคอนเสิร์ต สร้างบ้านด้วยเพลง พบกับศิลปินมากมาย อาทิ สแตม ลิปตา หนึ่งจักรวาล เหล่าศิลปิน เอ เอฟ และ The Star ในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ห้าโมงเย็นเป็นต้นไป ณ สนามหญ้าหน้ากระทรวงการคลัง ร่วมบริจาคได้ที่ธนาคารกรุงไทย สาขากระทรวงการคลัง
มาร่วมสร้างบ้านด้วยเพลงกับเรานะครับ